คันเล็กๆอ่ะอยู่ในรถ
อ่าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ
ทำสี
วันนี้เรามาดู NSX NSX คันแรกนะครับ ในไทย
สเปคอังกฤษสเปคอังกฤษ
สเปค ยู เค นะครับ นี่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะ อาจจะเหมือน เขาดูรถ background แต่ละคัน อ่าให้ชมกันก่อนใครเลยครับ ตัวเป็นๆ สาวกฮอนด้า ว่าไงบ้างครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ คันแรกในไทยมาแล้ว วันนี้เราจะไม่โฟกัสรถพวกนี้นะ
อเมริกายังตื่นเต้น
<laughs> วันนี้เรามาดู Honda นะครับ
แต่ NSX ยังไม่เห็น ถ้าไม่มีใครเห็น NSX เลยทั่วโลกเลย
ขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าง คันล้มหมดคันสีขาวสีแดงไม่รู้จอดโกดังไหน
เดี๋ยวเราจะบอกราคาวันตอนสุดท้ายนะ
หลักสี
ให้ทายกันก่อนว่า
ผมให้ให้
คันนี้เบ็ดเสร็จแล้ว
ก็คือ
เข้ามาในไทยกี่บาท
เขาไม่ให้เขาไม่อยากให้เห็นภาษี
ให้ทายราคากันในใจครับ หรือว่า
แต่ละ
จะเม้นมาก็ได้นะครับ
แล้วเขา
ลองคุยกันว่าคิดว่าจะราคาเท่าไหร่คันนี้
ไม่มีใครกล้าออกเขากลัวเสียภาษีแพง
อ่าให้ทายราคาเดี๋ยวเราจะบอกตอนสุดท้ายว่าคันนี้เท่าไหร่
เข้าไปเลย
ไม่แพงครับ
พี่เข้าเลยเอากล้องมา พิธีกรโถพิธีกรเราเนี่ยเชิญเลยพี่
มา วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญนะฮะ กูรูฮอนด้านั่นเอง
เดี๋ยวนึกก่อน สเปคก็ไม่ได้อ่าน จะรู้ไหมเนี่ย
อ่า
มันห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ไม่พี่
ห้าร้อยเก้าสิบห้านี่มันมีแบบ
จำเลยพี่
ยู เค ไม่เท่ากันป่ะแรงม้าป่ะ
ไม่ไม่เข้ากัน
มา
search ดูเลย เพราะ
รหัสตัวถังยังไม่รู้เลย
ไทย ทะเบียนได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนอ่านบนก่อนนะ
เพราะสเปคญี่ปุ่นนะ
ไหนใครว่ากี่บาทลอง
อ่ารู้ที่
ลองแชร์กันได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคา
ยุโรป
สุทธิตอนสุดท้าย
แล้วจริงๆเขาจะไม่ให้ผมด้วยตอน
เดี๋ยวมีทำได้ ทำได้ฮอนด้าให้
ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงนะ เรามีของรางวัลนะวันนี้ ใครที่เข้ามาดูแล้วกดแชร์ให้เรา เดี๋ยวเราจะสุ่ม เราไม่สุ่มดีกว่า เราจะเอาคนที่ทายราคาที่ ที่ใกล้เคียงที่สุดคนแรกอ่ะ หรือเอาถูกที่สุดเป๊ะที่สุดเลย
เดี๋ยวก็เจอบอกบ้าไปแล้ว
ใครทายราคาถูกเดี๋ยวเราจะ ส่ง thumb drive ของ Honda ไปให้นะครับ
สายพี่โง่ครับ
อ่าทายราคากันมาแล้วอย่าลืมแชร์ให้เรานะครับ
โอ้เก้าร้อย
พี่โอ มีคน
เก้าร้อย
มีคนทายถูก ราคา
ไม่รู้ เอาที่ไปเลย พี่พูดไปเลยตามผมไม่หรอกสเปคเดี๋ยวรอนี้
มาเรามีพิธีกร คือดรโมนั่นเองฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาพบกับซุปเปอร์คาร์ของเอ่อทางเอ่อทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีความ ยิ่งใหญ่สุดยอดนะครับ เท่าที่คนญี่ปุ่นเคยสร้างมานะครับ นั่นก็คือข้างหลังผมก็คือ Honda NSX ครับ NSX คันนี้ก็คือเป็น NSX Generation ที่ Gener- เอ่อ Generation ที่สองนะครับ จาก ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ คือรุ่น เอ็น เอ หนึ่ง นะครับ ซึ่ง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ห้า เกียร์นะครับ ต่อมาพัฒนาเป็นรุ่น Type S นะครับ ที่เป็น หก เกียร์นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น R นะครับ ในช่วงปีประมาณ สอง ถ้าผมจะไม่ผิดปีประมาณ สองพันหนึ่ง นะครับ ซึ่งเอ็น
พี่โอ
เอส เอ็น เอส อาร์ เนี่ย รุ่น
พิมพ์
รุ่นหลังเนี่ยเป็น minor change เนี่ยนอกจากจะ
พิมพ์ตัวหนังสือหน่อยว่าร่วมสนุกค่าราคา
มีเครื่องแบบ เอ่อ เอ่อ สามจุดสอง ลิตรนะครับ เพิ่มความจุเข้ามาแล้วก็เป็น หก เกียร์นะครับ แล้วก็ body นี่เปลี่ยนใหม่ก็คือมี diffuser ใต้ท้องด้านหน้านะครับ ผมพูดถึง NSX ตัวเก่า แล้วก็ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า Aero Part ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่คือ NSX จี ที นะครับ คือรุ่นมีสกู๊ปบนหลังคา แล้วก็มีสปอยเลอร์ใหญ่รอบคันนะครับ อันนั้นก็คือเป็นเวอร์ชั่นเก่า แต่อันนี้เนี่ยเป็นจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็คือ NSX ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมแบบไฮบริดนะครับ ไฮบริดยังไงก็คือว่าด้านหน้าของของเครื่องเนี่ยครับก็มีมอเตอร์นะครับ ช่วยช่วยเพิ่มแรง spin ตอนตอนออกตัวทีแรกนะครับทำให้ประสิทธิภาพของรถเนี่ยการออกตัวดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในวิดีโอ YouTube เนี่ยครับเอ่ออัตราเร่งดีกว่ารถซุปเปอร์คาร์ทางยุโรปซะด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับเอ่อเอ่อแรงม้านี่ก็ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ ซึ่ง เอ่อถ้าถามว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยที่มีแรงม้ามากขนาดนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็น flagship เลยเรือธง ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นว่าเราเราก็สามารถที่จะทำรถเป็นซุปเปอร์คาร์ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างแท้จริงนะครับ เราเริ่มต้นเลยครับเอ่อที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจานหน้าเป็น option พิเศษนะฮะ เป็นเบรกเซรามิก นะครับ รุ่นธรรมดาไม่มีต้องเพิ่มถึง หนึ่ง ล้านเยนนะครับ ถึงจะถึงจะเป็นรุ่นเดี๋ยวเป็นจานเซรามิกได้นะครับ แล้วก็เอ่อส่วนล้อแม็กก็คือขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี้ก็ แค่ สิบแปด นิ้วเท่านั้นเองไม่ได้ใหญ่นะครับ อันนี้ถึง ยี่สิบ นิ้วเพิ่มขึ้นอีก สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนของไฟหน้าก็คือเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวถังนี่ก็เหมือนรุ่นเดิมครับ อลูอลูมิเนียมทั้งคัน นะครับ มีคาร์บอนเคฟลาบางส่วน นะครับ ผมต้องเปิดให้ดู เปิดยากนิดนึง มันปิดตรงก่อน เออ ลองเปิดหน่อย
ขวาสุด
อยู่ตรงขวาสุดใช่ไหม เห็นแล้วอ่ะเปิดแล้วครับ
โอเค
นะครับ
เครื่องหายไปไหน
เป็นรถเครื่องเราก็รู้อยู่ครับเครื่องอยู่กลางกลางนะครับแต่ผมจะให้ดูส่วนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นแหลกไฟฟ้านะครับ เอออ๋ออ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น เอ บี เอส นะครับตรงนี้ก็คือ เอ่อ ตัวเกี่ยวกับเบรกนะครับ แล้วก็ลักษณะของหม้อน้ำนี่ก็คือแบบเฉียงนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยปะทะจากใต้ท้องเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ระบายออกทางด้านนี้ นะครับ ถ้าเป็นรุ่น อาร์ รุ่นก่อนเนี่ยฝากระโปรงนี่จะมีรูอยู่ตรงกลางแต่อันนี้เขาอยู่อยู่ข้างล่างให้ลมผ่านตรงนี้มาแล้วก็มาออกทางช่องนี้ขึ้นทางนี้แทน ลดแรงต้านของรถนะครับ ทำให้วิ่งได้ดีที่ความเร็วสูง นะครับส่วนท่อนี่เป็นท่อดักเลยจะสังเกตว่าเอ่อจะเป็นลมเข้าทางนี้นะครับแล้วก็ดักอักดัก ลมเข้าหม้อน้ำเต็มๆนะครับ สไตล์รถแข่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวป้องกันการชนนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งอันอลูมิเนียมอลลอย นะครับส่วนที่เพิ่มความแข็งแกร่งคือคือรุ่นสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีเหล็กอันนี้นะครับรุ่น เอ็น เอส อาร์ รุ่นตัวเก่าไม่มีแต่ตัวนี้มี นะครับ แล้วก็โช้คเป็นไฟฟ้า นะ เดี๋ยวเรามาชมกันเครื่องด้านหลัง นะครับ ออปชั่นพิเศษนะครับคาร์บอนทั้งทั้งชุด นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยไม่มีเสียง blow off เลยนะครับเทอร์โบ คู่ นะครับห้าร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าแต่แต่ไม่มีเสียงเทอร์โบเลยครับเหมือนเครื่อง เอ็น เอ ปกติขับแล้วก็ไม่รู้สึก นะครับก็เป็นคือคือวิศวกร Honda อาจจะอยากจะทำให้มันเหมือนรถรุ่นก่อนนะครับถ้าเกิด อรรถรสของผมผมรู้สึกว่ามันไม่มีเทอร์โบอะรถคันนี้แต่จริงๆมันมี นะครับ แล้วก็ยังเป็นข้อลักษณะพิเศษก็คือว่าก็ยังมีช่องช่องเก็บสัมภาระได้เล็กเล็กน้อยด้วย นะครับ คือของ Honda เนี่ย ต้องใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ตรงนี้จะไม่มี นะครับถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์สีแดงตรงนี้ไม่มีนะครับจะเห็นท่อไอเสียเลยแต่อันนี้ก็จะมี space บ้าง คืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเออซุปเปอร์คาร์ เอ่อ drive every day ขับแล้วมันสบายๆไปได้ทุกที่ นะครับถ้าเป็นคันอื่นนี่อาจจะยากหน่อยแต่คันนี้สบาย นะครับ แอร์เย็น ไม่ต้องห่วงครับไฟแอมพอหมดนะครับสไตล์รถญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้นี่ครับ เหมือนรถแข่ง จี ที เลย นะครับ ท่อไอเสียน่ากลัวมากครับออกมาสี่ท่อเลยครับ อัตราเร่งเท่าที่ test ครับเมื่อกี้ครับก็ศูนย์ถึงร้อยประมาณสามวินาทีครับ เร็วมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเร็วกว่า ค่ายรถยุโรปด้วยนะครับรู้สึก มันเป็นอะไรที่แบบนั่งสบายแอร์เย็นนะครับ เหมือนรถธรรมดาขับทั่วไปเลยไม่มีผิดเลยครับแต่ว่าแรงแบบชนิดแบบ ผมว่า นั่งมาก็หลายรุ่นนะตัวนี้เนี่ยณวันนี้นะ up to date แรงที่สุดเลยครับ นะครับ แล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายนะครับสปอยเลอร์ฝากระโปรง Kevlar นะครับหางลาย Kevlar แล้วก็ เออ จุดที่น่าสนใจตรงนี้ครับ ไล่อากาศด้านข้างนะครับ ลม ผ่านจากทางนี้ไปนะครับ ก็คือง่ายๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่สุดแล้วก็การระบายความร้อนของอากาศนะครับเราจะเห็นตรงนี้เลยครับ นี่ครับอินเตอร์ครับอยู่ตรงนี้เลยสองข้างเลยครับ คือง่ายๆดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาและก็คงจะดีที่สุดภายในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าอย่างรุ่นเก่าปีเก้าสองเนี่ยตั้งยี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยออกรุ่นนี้ก็ออกยี่สิบปีผมคงต้องอายุไปอีกยี่สิบปีมันก็คงจะยันจะ top hit แล้วผมว่าต่อไปมันคงอาจจะพัฒนาอะไรที่มันแรงขึ้นกว่านี้เราก็ตอบไม่ได้แต่ว่าถามว่าชั่วโมงนี้ก็ถือว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาเขาทำมาดีที่สุดสร้างสรรค์ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับก็ขอบคุณครับช่วงแรกก็เดี๋ยวช่วงถัดไปก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับสำหรับ NSX ตัวใหม่ครับขอบคุณครับแล้วติดต่อเจอกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราชมช่วงถัดไปนะครับ เราจะพาไปดูภายในกัน ดูภายในแล้วก็จะสตาร์ทจะขอให้พิธีกรพักแป๊บหนึ่ง เราจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ระหว่างนี้ก็ยังทายกันได้อยู่นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ แต่อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้เรา ถ้าคุณทายถูกแล้ว คุณไม่ได้แชร์ก็ ขอโทษด้วยนะครับอดรางวัลไป แชร์คลิปให้ด้วยนะฮะ อย่าลืม เราพามาชมกันถึงที่นะครับ ไม่ได้ให้ดูกันได้ง่ายๆนะ โชคดีที่
มีใจอยู่บางลูก
เจ้าของรถเขาใจดีนะครับ
อ่าชมภายใน
เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะฮะ เดี๋ยวรอพิธีกรเราสักครู่นะครับ
พาไปนั่งเลย
แล้วไฮไลท์เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะให้ฟังเสียงเครื่องมันนะ ผมว่าทุกคนอยากได้ยินนะ เสียงเครื่องมันจะเป็นยังไงสำหรับ
กูถ่ายไม่ได้
รถสปอร์ตญี่ปุ่นห้าร้อยกว่าม้า อ่าเป็นไงฮะคาโตะอยากฟังอยากฟังเพลงไหมครับ อ่า แฟนเบียร์เดอะไวท์อยู่ตรงนี้เองฮะ <laughs>
จริงเหรอ โคตรตายแล้ว
วันนี้พี่เขาไม่ร้องเพลงฮะ อันนี้คิวว่างมาบรรยายรถให้เราฟังนะครับ
พี่ว่าสักคัน
พี่บอยสรวงศ์สวัสดีครับ
ทันนะ
สักคันไหมครับพี่ อ่า คันนี้ก็สั่งมานำร่องให้แล้วฮะ เดี๋ยวจะเฉลยราคาตอนสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นราคาที่ทุกคนคิดไว้ หรืออาจจะคิดไม่ถึงก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับ คนไทยซื้อได้ครับ
เอาฝากหน่อย
เอา เอ๊ะ
สตาร์ท
ไปดูเครื่องกัน อีกรอบหนึ่ง
สตาร์ท
เดี๋ยวสักครู่นะพี่โมแป๊บนึงนะครับ มาเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับพี่โมข้างใน
ก็เอาตอนสองเลยนะ
นะนี่ผมไม่ได้หยุดเลยไลฟ์ยาว
ครับก็อย่างที่เห็นครับ คิดว่าสุดยอดนะครับชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็ เอ่อ ทัศนวิสัยดีมากถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนรุ่นนี้ดีกว่าอีกครับ นะครับถึงว่าจะน่าดูสูงนะครับแต่ว่า นั่งแล้วเนี่ยปลอดโปร่ง นะครับ เราก็มาสตาร์ทกันเลย sequence
สตาร์ทแล้วนะครับ
ครับ
เป็นไงครับ
เข้าสู่โหมดไฮบริดนะครับ
เข้าสู่โหมดไฮบริดนะครับ เงียบ เป็นรถสปอร์ตที่แรงแล้วก็รักโลกด้วยบอกเลย
ฝาท้ายเปิดระบบออกหมด
อ่า ให้ดูไมค์กัน
เดี๋ยวเราเอาอีกทีหนึ่ง
ขอดังๆรอบนี้ เหยียบเหยียบนิดๆ มาผมไปอยู่ตรงท่อให้
ก็เข้าสู่โหมดไฮบริดเนื่องจากว่าเออผมอธิบายนิดนึงครับเอ่อฟังก์ชันการทำงานก็เหมือนกับพวก Civic Hybrid หรือว่า Fit Hybrid นะครับเมื่อ เออเข้าสู่โหมดไฮบริดเนี่ยเวลาเราตั้งตั้งโหมดเข้าสู่โหมดไฮบริดเนี่ยครับแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับก็จะไปใช้ในการสตาร์ทนะครับรถไฮบริดนี่มันทำงานยังไงก็คือ ใช้ใช้ในการสตาร์ทนะครับ มันไม่มีไดชาร์จนะครับรถพวกนี้ แล้วก็ไม่มีไดเออโทษฮะมันไม่มีไดชาร์จแล้วก็ไม่มีไดสตาร์ทด้วย เพราะว่าตัวมอเตอร์มันเนี่ยจะทำการชาร์จในตัวของมันเองนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทเนี่ยมันก็ใช้มอเตอร์ตรงแกนกลางที่อยู่ตรงเกียร์ในการสตาร์ทเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมันเลยไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยรถพวกนี้เนี่ยเวลาเวลาวิ่งครับชิ้นส่วนประกอบของไดชาร์จก็ไม่มีสายพานก็ไม่มีไม่มีอะไรสักชิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถพวกนี้ก็เลยวิ่งเงียบ นะครับแล้วก็มันดีอย่างหนึ่งคือการสึกหรอมันน้อยลงนะครับเพราะเครื่องยนต์ Honda ส่วนใหญ่จะมีสายพานอยู่เส้นเดียวยุคหลังๆนะครับหรือว่าเป็นโซ่นะครับแล้วก็ไม่มีสายพานอื่นเลยถ้าเกิดเราเทียบกับเครื่องของรุ่น B B Series นะครับก็จะมีสายพานทั้งไดชาร์จทั้งคอมแอร์ทั้งอะไรเยอะแยะแต่รุ่นนี้ไม่มีครับมีอยู่แค่เส้นเดียวเท่านั้นแล้วก็สตาร์ทไดสตาร์ทไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสตาร์ทเงียบ นะครับจนกว่าแบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยในรถเนี่ยถึงจะหมดเครื่องยนต์ถึงจะติดเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำให้เครื่องมันติด ได้นะครับก็คือง่ายๆว่าแบตหมดเครื่องถึงสตาร์ทเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจอดติดอออยู่กับบ้านนานๆเนี่ยถ้าเกิดมันแบตหมดถึงเลเวลที่มันต่ำจริงๆเนี่ยกดปุ่มปุ๊บสตาร์ทเครื่องถึงจะติดแต่ถ้าเกิดโดยทั่วๆไปเนี่ยอย่างเมื่อกี้สตาร์ท เครื่องไม่ติดฮะติดอยู่แค่ปั๊บเดียวแล้วก็ดับลงไปเอง automatic นะครับ คือถ้าเกิดคนไม่เคยขับรถไฮบริดก็จะไม่เข้าใจแต่รถคันนี้มันเป็นรถแบบ ก็เรียกว่ามันล้ำยุคสักนิดนึงนะครับก็เป็นระบบไฮบริดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเงียบไปหมด นะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดเครื่องถึงจะติดพอเครื่องติดปุ๊บเนี่ยเครื่องมาทำงานยังไงฮะก็คือง่ายๆว่าตอนที่ออกตัวไปเนี่ยมอเตอร์ ที่ล้อหน้าเนี่ยทำงานมันก็ช่วยเร่งอัตราเร่งในล้อหน้าตอนแรกนะครับพอลอยตัวหน่อยก็หยุด นะครับหรือว่าอยู่ในโค้งก็ทำงานด้วยล้อซ้ายล้อขวาไม่เท่ากันทำให้เสถียรภาพในการเกาะถนนมันดี นะครับก็คือของญี่ปุ่นเขาคิดเนี่ยว่าเออเราจะทำงานยังไงให้ให้ให้รถมันมีเสถียรภาพในการขับเนี่ย ทั้งที่ความเร็วสูงความเร็วต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตัวมอเตอร์สองข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้รถคันนี้เกาะถนนนะครับ งั้นผมปิดนะฮะ
อ่า
แล้วก็เบาะมันเลื่อนเองด้วยพอกดปุ่มปิดปุ๊บ เบาะก็เลื่อนออกทันทีนะครับก็ขึ้นลงง่าย
คือมีความขับง่ายแต่แรง
อ่ะ
ขับได้ทุกวันแน่นอนครับ
ขับได้ทุกวันแน่นอนนะครับเป็นรถที่ดี ผมว่าขับได้ทุกวันครับ แจ๋ว
ผมพลังครับ ล้ำสมัย มีความแรงและขับง่าย
เอ๊ะทำไมอ๋อไฟหน้าติดอยู่
เดี๋ยวเราไปดู Daylight กัน ฮะดับไปแล้วอ่ะ
ไฟหน้าไม่เป็นแก๊กก็แค่หมุนเอา
ดับไปเอง
หมุนแล้วมันหมุนขยับทีเดียว
นะครับ Exclusive Live เราวันนี้ คนที่ร่วมเล่นเกมกับเราอย่าลืมแชร์นะครับร่วมแชร์ให้หน่อย
เก็บ ไว้ก็ราคาไม่ตกอะครับผมว่าขายต่อก็กำไร
ไม่มี
มันไม่มีไง
ดูไฟหน้ากัน
ไม่มี Any any whichever whichever is faster.
เป็นไฮไลท์เขาอย่างหนึ่งนะเนี่ยไฟหน้าคันนี้
ไม่มี
Okay, Bangkok. Oh, okay, Bangkok then.
On N N
Okay.
กลายเป็นว่าใครเอาไปเอา ไปเก็บขึ้นมาจะบ้าไปแล้ว
I'll do that. Um, you'll get it tomorrow morning.
เหรอ
คนที่เล่นเกมกับเราอย่าลืมแชร์นะครับ เราจะเฉลยราคาแล้วนะ
ไฟฟ้าร้อน ถ้าเปิดขึ้นมาไฟฟ้าร้อนพัดลมหมุน
มันเหมือนกันมัน
เครื่องไม่หายครับ เครื่องอยู่นี่ครับ
แต่เครื่องไม่ได้ยินเสียงเทอร์โบนะ
อย่างกับหุ่นยนต์เลยเห็นไหมเป็นคาร์บอน
ฝนตกอ่ะ เออฝนตกก็ร่วง
โอเคนะ เราไลฟ์มาพอสมควรแล้วก็
ดูรูปสวยๆใน Option ได้เลย
ได้คำตอบ กันมากพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราฟังเลยผมจะบอกราคาที่แท้จริง อันนี้เป็นราคานำเข้า โดยสุทธินะครับ
เอามาจ่ายเท่านี้ได้รถเลย
อ่า ราคาเท่านี้จ่ายเท่านี้ได้รถไปขับกันเลย คนที่ทายถูกคนแรกนะครับ ผมจะ ตาม เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จผมจะตามคอมเมนต์นะ แล้วก็ใครทายถูกคนแรกผมจะทัก inbox ไป หรือไม่ถ้าคุณฟังอยู่เนี่ย เป็นราคาที่คุณทายคุณทักเรามาก็ได้
จอด ซุปเปอร์คาร์ parking ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ไม่รู้ว่าไง
อ่า รุ่นนี้ ก็เดี๋ยวฟังราคาแล้วก็น่าจะรู้นะครับ ว่าจะจอดได้ไหม ซุปเปอร์คาร์พาร์กิ้งเราจะเฉลยแล้ว ราคาสุทธินะครับ ยี่สิบแปด ล้าน
They'll remove um delivery from
คันละ ยี่สิบแปด ล้านนะฮะ เบาๆ ฮอนด้า
um it's preparing uh E M
อ่ายี่สิบแปด ล้านนะครับ ใครทายถูกคนแรก เราจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะฮะ
Tomorrow.
บอกดูภาพสวยๆ Option Thailand
อ่า เราเฉลยแล้วนะครับ ยี่สิบแปด ล้านนะฮะ
ไม่ก็ไม่ก็คาร์บอนไฟเบอร์
ซุปเปอร์คาร์พาร์กิ้งจอดได้แน่นอนครับ
Okay, thank you.
เหมือนไอแปด
แล้วอย่าลืมติดตามภาพสวยๆได้ใน Option Thailand นะฮะ อ่า เป็นหนังสือ ญี่ปุ่นคู่กับวงการรถซิ่งไทยมานานนะครับ
เอ่อจะเป็นโครงอลูมิเนียมแล้วคาร์บอนไฟเบอร์เป็น
เราลากันไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันภายภาคหน้า